เฮ็ดได้แม่ ได้เพิ่งมาได้นี่นะ
แล้วของไปยังบ่ได้บ่ได้แล้วเลยเล็บมันยังแก้ได้อยู่ของมัน
น้องมันเด้
น้องบ่ทันออกแล้ว
ออกเด้อ มาหังก็ได้
อื้อเจ็บไหมมึงเฮ็ดใช่กูเนาะ ตัวเฮิกหรือตัวแม่ เบิ่งฮีเบิ่งหาม
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
บ่
เถิกบ่
ทำไมใหญ่แท้นะทำไมงามแท้
เออสมาหมกแท้นี่พี่น้อง งัวได้ลูกบ่เห็นซ้ำ
หูมันบ่รู้หู
มันได้กลางคืน
อย่าคืองูลูกสอดนะ
อืม
บักคูนซ้ำมันบ่จัก
จังไหน หน้าเก็บปูรูอยู่
หน้าน่ะคือบักคูนอยู่ได้เฮ็ดจะเมาอยู่ป้าใหญ่อีหลีแม่
อืม
บักใหญ่
ป้าตัวบักใหญ่อีหลีนี่นะเบิ่งแต่ท้องแม่มันก็ไปจะบ่อยากเป็น
ย่างกับน้ำลังหมูกินย่างกับน้ำลังหมูนี่เฮงเฮงขึ้นมาก็บ่ได้ไล่เพิ่นดอก
อืม
บ่
ป้าไล่แต่ช่วงนั้นมาก่อน
อย่าให้อย่าห้อง
ให้อยากเห็นมันลูกเด้
แม่เอาตัวหลัดตาให้ ลอง
ฮัลโหล
ได้ถ่ายเลยขึ้นไป ป้าอย่าขึ้นว่าลูกซอดนี่เนาะ เจ้าบักคูนซามันบ่จักแม่หนามันงามอีหลีแม่ หนามันสมาบ่คือบักคูนแท้
ใช่รถตุดอยู่หนานะเชอะ
อือ บักคูนซ้ำบ่จัก
ยังให้นะพ่อ
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อโอ้ยบ่เห็นซ้ำ
ไปไปขึ้น
เอามาลูกดูเอามาลูกดูอยากเห็นนี่
พอมึงจะคือโป้งมาแบบนี้ขามันเบิ่งนะปะเละได้พอมึง
มาแปลงไหมพ่อ
มันย่อใหม่ดู
จับลูกโทรศัพท์เจ้านี่แม่เรียก
ย่อใหม่ดูเรา หน้าแข้งมันเบิ่งนี่มันถกมาเลย
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวตามมา
โอ้ยบักคูนซ้ำมาโลดนี่งามอีหลี
ทึกทึก
โอ้ยงามอีหลี
มานี่ย่อมาแข้งมันเบิ่งนี่มันปะเละแบบนั้นนะมึงเบิ่ง
เป็นงอลูกซอดด้านนี้นะ
ยามันกลัวมันนอน
บ่ย่อไปผับไปผับไปตะเคียวบ้านแล้วก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตาแม่จนตาลิงเงินหมดตำเนาะ
นั่นน่ะมันผับมันนั่นนี่นะแข้งมันนะ
ฮอดยามนอนละมุ
ให้มันนอนลงไปดิ
เผานอกนะบาดนี้
อันนี้ลูกลูก
ป้าบักคูนซ้ำแน่นอนผู้บักใหญ่ผู้ ป้าแข้งขาใหญ่อีหลี
ออกมัน
ผู้หำกับบักใหญ่
ทึก
เถิกผู้หนาตุบสูบอยู่ซ้ำสิงาม มึงเอ้ยป้าใหญ่อีหลีแม่
เอาไปลูกสอดเดี๋ยวปัดเธอ
<coughs> ตอนนับสมัครใส่เออสมาชิกใหม่พี่น้อง ตัวเถิกมาหาก็ได้สะบือมาหากันนี่
เวอร์เล็บมันพองมันยังแกะได้อยู่กับต้นกระเต้นนั่นแหละ
เออ อุ้ยแม่บักคูณซ้ำจะแท้นี่แม่ เสมอเออตากะ
กระหูเนาะนี่เนาะนี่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 
เออเออ ผู้
<laughs> แต่งัวลาดมันสิเป็นอันนี้
โอ้ยงัวละมันสิเป็นแนวนี้บ่เบิ่งหน้าเบิ่งหน้ามันรู้สั่นๆตุดอยู่น่ะ
ถ่ายถ่ายส่งให้พวกเบิ่งก็ แล้วจะขายหมื่นสามมันก็ ขายตอนนี้เลย
แม่
พอเอ้ยมืออื่นนี่มันขึ้นมามันเห็นนี่มันก็ไม้ตาถ้าเบิ่งกว่านี่
จะ
หนามันน่ะนะ
หน้าบักคูน
รุ่นตู้อยู่
ลุนตู้นี่นะหวางงัวลูกซ้อนถ้าเบิ่งกว่า มันบ่ได้งูหามันมาเอางัวตัวนี้ถ้าเบิ่งโลดนี่
ไปสิหายไปจะแพงอยู่เลย
บนแน่น้ำตำตำโดตะ
ผมบ้องบ้องคุยมันก็ใหญ่แล้วผม
เออเบิ่งแต่อัน บอนห้ำบอนคุยมันน่ะกว่างัวลาด
เบิ่งแต่หน้าลักษณะมันก็
เบิ่งในแข้งขานะพ่อ งัวลาดมันสิไปแข้งขาใหญ่บัดซี่
เบิ่งแต่ทรงมันก็มันบ่แม่นลาด
ผู้ปกครองเก่งเลยบอกแล้วเขาไป ผู้แปลกๆนั่นเลี้ยงเรียก
อืมบักคูณแท้ๆอันนี้นะ
มาตุ้มตำตำ
ได้งัวลูกซอดโอ้ยสมงามแท้นี่เบิ่งแต่หน้ามันก็บ่แม่นงัวลาดแหละ อันแข้งงัวลาดนะบ่มันสิไปปานนี้แข้งขามันน่ะ
น้ำ
ผู้
น้ำออดต้มได้ไหม
มันใหญ่
จักแหละ
ผมเนี่ยกอมันนอนได้เลยเนาะ
เนาะ
มันมักใหญ่
ก็เขามาแก้กันนะ
ก่อนก็ยืนได้บ่แม่นบ่
เบิ่งแต่แม่มันถือผ้าย่างไปจนบ่เป็น
น้ำตู้ออดต้มตู้
ผม
ลุงบอกฮะ
เพิ่นว่ากูว่าเฮ้ยเยื่องบ่งัวไดกูว่ากับมันกับบอกแห้งไดกระสูบมันลงแห้งมื้อนี้นะ
น้ำน้ำได้ด้วยไหม
เออแล้วมันก็เหงาอยู่เรื่อยๆบ่แม่นเดือนสิบสองคุณบอกเพิ่นว่า
ถ้าเขายืนผมยุ่งอ้าว
ป้าโธ
แต่มันเลี้ยพุ่นเนาะก็เห็นอยู่ไปมา
มันเป็นลูกซ้อแท้ๆด้านนี้นะ เบิ่งแต่แข้งขาตีน ว่างัวกูว่าคักแล้วมึงเห็นก็มาแซงงัวกูอีก <laughs>
เต็ม
ป้าโธพี่น้อง ถ้าเบิ่งลูกอีดำอีกกำลังเอื้อเอื้อขึ้น
คือว่างัวบักคอนกับลูกลูกอยู่
ลูกยังสิแตกนมอยู่
นี่คือนมอยู่
กินแต่ม้าเนาะก่อน
ลูกนั่นจนสิถือเซิงยังกินนมแม่อยู่
หญ้าสิกระถึกอยู่แม่
อืมแต่กระบาปแต่มันได้แม่มันน่ะ
คันมันกินนมมันหมามันในเรื่องของหัวก่อน
ฮะ
เรียกไงปะนั่น
มันกระจอย เผานอกมันเบิดขึ้นแล้วบาดนี้ขึ้นไปติดไฟไว้
สี่ทุก
บนแหนมนวลน่ะตุ้มมาตำบ่
มันยากนะบางคน
สิเปิดไพ่เฮือนครัวไว้ขึ้นไปติดไพ่ต้มไว้เองเด้อ <laughs> บ่หับได้
ที่เห็นน้ำ
สินอนได้บัดนี้ ให้ไม่เรียบต้มน่องงัวคันเราสิเผาได้ให้เราเผาเอา
ที่
กลางคืนแม่บ่เผาได้ งามอีหลี
ต้มน้ำหอมเห็นน้ำจิ้มบ่
บ่แล้วต้มน่องมันบ่รู้บ่เพราะว่าไปก่อนจักมีเล็บสิเผาได้บ่ได้
มันมันบ่แน่แล้วว่าเกิดใหม่นี่
งามอีหลี
เอา เอาแต่ตุ้มเห็นน้ำ
เบิ่งดูกระดวดดากมันนี่พอเงาหางมันนี่ปู้สุดยอดเลยงัวตัวนี้ ปัญหาว่าสิแพ้ผู้เจ้าเขาหรือบ่ ผู้สุดดากมันนี่
แม่ให้นอนดูลุ่มเด้อ
บ่คิดบ่พันเลยว่ะ
แม่ให้นอนดูลุ่มเด้อ
เผาน้องงัวพี่น้องเออมันห่วงลูกมันบ่ได้เฮ็ดหยังดอกมาถ่ายคลิปซื่อๆอืม ถืองัวพันพี่น้อง งัวเฮานี่ย่านแต่งัวลาดแม่เอ้ย ภาวนาให้เป็นบักคูณเด้อ ป้าแข้งขาพี่น้อง แม่ไปจนบ่อยากเป็น แม่งัวเฮานี่แล้วเขาก็สิได้อยู่สมมุติว่าคันมันมานน่ะแม่
จักแล้วมันจะมาสามเดือนได้มันจนขวบซ้ำเพราะนั้นจังไดเป็นปี
เป็นปีพู
อืมสองขวบซ้ำเลย
ถ้าซั่นมันก็สิเดือนสี่เดือนห้าพุ่นแหละงัวเฮาน่ะ
ปล่อยปีแล้วนี่ปล่อยเขาในหันนี้ว่าเด็กนี่เขา
งัวเฮานะ งัวตัวนี้นะ เอองัวตัวนี้สิทันอยู่งัวบักเดพะเอาออกเนาะ งัวเฮาน่ะงัวบักเดเอาออกแล้วได้ มันซ้ำตำลังตัวนี้อีกของลูกมันยังกินนมอยู่ตอนนั้นน่ะ อุ้ยงามเด้ ผู้เจ้ามันมาแต่หาเยืองเดียว
ยัง
เด้ผู้มาแล้วผู้
ยัง
อืมย่างขึ้นมาแล้ว สองสามมื้อนี่มาประมาณใบนี่กลัวงัวเถิกเขาอีกเนาะแม่เนาะ
อืม
กลัวได้นี่นะ
เวลามันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น
มันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนี่ประมาณเดือนสองเดือนนี่มันกลัวงัวเขาอีก อ่อนซอนคัก โอ้บ่เห็นตอนบันไดพี่น้อง แต่กระบะมันได้มันไปหากินน่ะก็ย่าง ไปตำลังหมู่น่ะจนบ่อยากไปย่างจนบ่อยากไปเปียงเปียเปียงเปีย บ่ฮู้ว่าลูกมันสิใหญ่ปานนี้อันนี้นะพวก งัวมะเดี่ยวเด้อ จากตีดากมึงเด้ <coughs> ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่พี่น้องเป็นงัวเถิกงาม ออกแม่เบิดเลยสีน่ะ สีหาได้แม่เบิดเลยงาม ใครมันน่ะแม่มันงามคืองัวเฮาแห่งเต็กเนาะแม่เนาะ งัวมันใหญ่คืองัวเฮาแห่งกระเต็ก ขอให้เป็นตัวแม่เด้องัวเฮาปีนี้ ได้แต่ตัวเถิก ได้อันงัวได้ลูกตัวแม่นี่ตายซ้ำ มะเดี่ยวมาแล้วถ้าเบิ่งมะเดี่ยวมามันสิว่าแนวใด เดี๋ยวมาเด้อเดี๋ยว เดี๋ยว มึงมาเบิ่งดูอีหยังนี่นะ มึงมาเบิ่งดูอีหยังนี่นะ มาเบิ่งดูนี่ <coughs> อืมเลียเลียลูกสิบ่แหงนะเลีย งามเด้ กินหญ้าแล้วแม่วันนี้ รอถ่ายคลิปมันอยู่ได้พี่น้องมันก็บ่ มันก็บ่ได้ให้ถ่ายได้ มันบ่ได้ให้ถ่ายเลยมันขี้ถี่ขนาด งัวไผนี่ งัวไผ อีไม้ยังผู้โตเถิก โตเถิกมึงสิตั้งชื่ออีหยัง เอาจักแล้วเปล่าวะ มึงจะไปใกล้แม่มาเด้อมันห่วงลูกมันน่ะ โตเถิกมึงสิตั้งชื่อหยัง ฮะ ตั้งดูกูสิฟังนี่
เจ้าเห็น
ถ่ายคลิปตั้งดูมึงสิซื้อมันซื้อหยังบักหยัง โว้ยอย่ามาจามสิกูได้จนติดกัน บักหยัง บอกมาบักหยัง
โอ้เขาคิดกันนะ
อ่ะฮิพิษ
มันออกตอนไหน
จักแล้ว บักหยังเอิ้นมา
บักคุณ
บักคูนนี่บักคูนมีล่ะ
เออจะเอาบักคุณ จะเอาบักทึก
มึงก็เอาบักบุญค้ำมือ
มึงก็ยังคูณคำพอแห้งเลยยังสิไปเอาซื้องัวไปคูณอยู่
มึงก็เอาบักบุญค้ำมือ <coughs> บุญค้ำ
บักทึก
<coughs> บักเทิกยังงอกูกับบักเทิกล่ะ
อันว่าก็บักทึกอ่ะ
อืมแล้วแต่
อืม